น้องตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมบุญโชติ ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
แก่นแก้วครับ
เพิ่งเปลี่ยนชื่อแรกเพิ่งเปลี่ยนไฟแรกเลย
ไฟแรกครับ
ทำไมชื่อนี้เฮงกว่าไง
ก็ลองดูนะ
<laughs> ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญมีฤทธิ์
ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นผู้ป้องซ้อมไฟนี้
มีบุญชูมีแป้ยิ้มมีบุญเลิศ
กับ
มีฉลามดำ
พี่ๆน้องในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ 19ครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
63ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับแต่ซ้ายต่อซ้ายครับ
วันนี้เรามาเจอฉลามขาวเนาะเคยต่อยกันไหม
ครับ เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งนึงครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้พี่มา
อ๋อเคยแพ้เข้ามานานยังประมาณ
ก็ไปที่แล้ว
อ๋อล่าสุดเลยแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าคาใจกัน
เบียดกันมาครับ
เลยคาใจเลย
ใช่
วันนี้มาแก้มือนะ
ก็มาแก้มือครับไป
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
126ครับ
ก็เวทนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
มาพอดีมาสบาย
คิดว่าวันนี้มาเอาคืนเขาได้ไหม
ก็วันนี้จะเอามาเอาคืนมาแจ้งเกิดครับประเดิมชื่อใหม่ด้วยครับ
คือเราก็ไม่ให้คาใจเลยนะ
ใช่ครับ
วันนี้พร้อมเต็มที่
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณ5 กิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเรา
ก็70 กว่าไฟครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก FC เขียนFC บุญโชติและก็ ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้
เที่ยงนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ผมเอาชนะนะ
ครับผม
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมาก